สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาสรุปนะครับ ว่าการทาสีให้กับต้นตอมะม่วงนะครับ ที่ทุกท่านได้ชมไปตอนเรื่องที่ผมแคะหนอนเนี่ย คือเราทาไปเพื่ออะไรและใช้สีอะไรนะครับ การทาสีขาวนะครับ เราทาไปเพื่อ ให้สามารถสังเกตการเข้าทำลายของหนอนได้ โดยการทาสีขาวเนี่ยจะสามารถสังเกตได้ง่ายถ้าหนอนมันมาเจาะนะครับ มันก็จะมีขุยสีน้ำตาลออกมาจากต้นนะครับ แล้วการทาสีนะครับ เราสามารถผสมสารกันเชื้อราเพื่อรักษาโรคเปลือกแตกยางไหลได้ อย่างเช่น คาเบนดาซิมนะครับ ผสมเข้าไปกับ สีทาบ้านนะครับ สีทาบ้านนะ สีขาวนี่คือสีน้ำอะคริลิกทาบ้านแล้วนี่เนี่ย เวลาเรามาทาเราผสมสารกันเชื้อราไปนะครับ แล้วก็ทา นะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิด โรคเปลือกแตกยางไหลได้นะครับ แล้วก็เป็น จุดที่เราสามารถสังเกตได้ว่า เอ๊ะ หนอนมันจะมาเข้าทำลายหรือเปล่านะครับ เราก็จะสามารถดูได้หลังจากถ้ามันมาเจาะนะครับ ตัวอย่างก็ตามวิดีโอเลย